สวัสดีค่ะ น้องๆนักศึกษาชาว Gen Ed ทุกคนนะคะ วันนี้พี่คิมมี่จะมาแนะนำวิธีการเข้าสอบประมวลความรู้บนแพลตฟอร์ม FlexSpace นะคะ ว่ามันง่ายยังไงไปรับฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกให้นักศึกษาเปิดแอปพลิเคชัน Safari หรือแอปพลิเคชัน Google Chrome จากนั้นนักศึกษา sign in เข้าสู่เบราว์เซอร์ Google นะคะ ด้วยอีเมลของมหาวิทยาลัย ซึ่งนักศึกษาทุกคนมีอีเมลของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะคะ ขึ้นต้นด้วย S แล้วก็ต่อด้วยรหัสนักศึกษา 11 หลัก @ssru.ac.th นะคะ หรือจะคลิกที่แถบสีฟ้าตรง SSRU Google บนหน้า FlexSpace ได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษาเข้าไปในระบบ FlexSpace เรียบร้อยแล้วนะคะ นักศึกษาจะพบกับรายวิชาที่ตนเองลงทะเบียนเรียน ให้ไปที่รายวิชาที่นักศึกษาต้องการจะสอบนะคะสำหรับนักศึกษาคนไหนที่ลงทะเบียนเรียนตั้งแต่ 2 รายวิชาขึ้นไป ให้นักศึกษาเลือกทำทีละรายวิชานะคะ และต้องกดปุ่ม End My Exam ก่อนทำข้อสอบในรายวิชาถัดไปค่ะ เมื่อนักศึกษาคลิกเข้ามาในรายวิชาที่ต้องการจะสอบเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้นักศึกษาคลิกเลือกหัวข้อการสอบประมวลความรู้ และเมื่อคลิกแล้วให้คลิกเข้าไปอ่านคำชี้แจง การทำข้อสอบก่อนเลยเป็นอันดับแรก เพื่อลดความผิดพลาดในระหว่างที่ทำการสอบนั่นเองค่ะ พี่คิมมี่เน้นย้ำน้องๆนิดเดียวนะคะ หากนักศึกษาคนไหนเนี่ยไม่พร้อมทำข้อสอบประมวลความรู้ ห้ามกดถัดไปหรือกดปุ่ม next โดยเด็ดขาดนะคะ หลังจากที่นักศึกษากดปุ่มถัดไปหรือปุ่ม next นักศึกษาจะพบกับหน้าห้องสอบ และจะมีกล่องข้อความแจ้งเตือนขึ้นมา หากนักศึกษาพร้อมที่จะทำข้อสอบ ให้กดปุ่ม I am ready to start this time exam ได้เลยค่ะ เมื่อนักศึกษากดปุ่มดังกล่าวเรียบร้อยแล้วเนาะ เวลาในการสอบจะเริ่มนับถอยหลังนะคะ นักศึกษาจะมีเวลาในการสอบทั้งสิ้น 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ในการส่งคำตอบ นักศึกษาจำเป็นจะต้องกดปุ่ม Submit ในทุกๆข้อนั่นเอง เพื่อทำการส่งคำตอบเข้าสู่ระบบนะคะ หากนักศึกษาไม่กดปุ่ม Submit ในแต่ละข้อ ระบบจะไม่บันทึกคำตอบ และอาจจะทำให้นักศึกษาไม่ได้คะแนนในข้อนั้นๆนั่นเอง เมื่อนักศึกษาทำข้อสอบครบ 30 ข้อเรียบร้อยแล้ว ให้นักศึกษาตรวจสอบการกดปุ่ม Submit อีกรอบหนึ่งนะคะ และถ้านักศึกษามั่นใจในการส่งคำตอบ ให้นักศึกษากดปุ่ม End My Exam ที่อยู่ด้านบน เพื่อเสร็จสิ้นการทำข้อสอบค่ะ หลังจากที่นักศึกษากดปุ่ม End My Exam เรียบร้อยแล้ว จะมีกล่องข้อความแจ้งเตือนขึ้นมา เพื่อให้นักศึกษายืนยันการส่งคำตอบอีกครั้งหนึ่ง โดยกดปุ่ม Yes Submit My Time Exam นั่นเอง หลังจากนักศึกษากดปุ่ม Yes Submit My Time Exam จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาว่า You have submitted your time exam แสดงว่านักศึกษาได้ส่งคำตอบเข้าระบบ FlexSpace เรียบร้อยแล้วค่ะ น้องๆนักศึกษาสามารถตรวจสอบผลคะแนนสอบได้ตามวันและเวลาที่กำหนด ซึ่งจะมีการประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาทราบ และให้นักศึกษาเข้าตรวจสอบผลคะแนนได้ โดยให้นักศึกษาคลิกไปที่เมนู Progress บนแพลตฟอร์ม FlexSpace ค่ะ ขอให้น้องๆนักศึกษาชาว Gen Ed ทุกคนโชค A ในการสอบนะคะ